บีทาเก้นชาหมักคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
ดูแล้วคู่แข่งขันน่าจะกินได้สักสิบชามได้ค่ะ
เต็มที่ หกถึงเจ็ด ชามครับ
เดาว่าสักเก้าชาม
ก็น่าจะสักประมาณหกหรือเจ็ดชามนี่ถือว่าเก่งมากแล้ว
ลุ้นกันเราสนุกเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นาทีตอนนี้ได้เวลาที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องมารับโจทย์เซอร์ไพรส์ครับลูกพี่ครับ
เอาเลยไหม
ตอนนี้โจทย์เซอร์ไพรส์เรายังไม่รู้เลยนะอยู่ตรงนี้นะใช่ไหม
ไปให้เขาวางมือเลย
อ่ะโอเค
ไปครับวางมือก่อนครับมารับโจทย์เซอร์ไพรส์ครับผม
มามาก่อนเลือกก่อนครับอย่าเพิ่งเปิดนะฮะ
เอาไปวางเอาไปวางไว้ที่หน้าโต๊ะก่อนครับเราอย่าเพิ่งเปิดนะชีวิตไม่ได้เลือก
ลุกช้า
เออ
ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์กันเรียบร้อยแล้วล่ะครับทั้งสามคนเรามาดูกันที่คนแรกคุณแคนได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเตรียมจัดส่งโดยเกมนี้คุณแคนจะต้องใช้ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับอาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้มาใช้เพื่อคัดแยกพัสดุเตรียมจัดส่งตามภาคต่างๆของประเทศไทยโดยทีมงานจะมีข้อมูลของผู้รับแปะอยู่บนกล่องพัสดุให้ทุกกล่องนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยสิจะครบถ้วนหรือเปล่าไปช่วยกันคัดแยกพร้อมๆกันครับ
บ้านนาบ้านนามสลับ
ปล่อยให้มันไหลลงไปแก้วต่อ
ดอยสุเทพภาคเหนือ นี่ไงรับแล รับแลก็ไปอยู่รับตาเลยแล้วกัน นางสาวจิตใจมั่นคงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่จะขึ้นเหนือแล้วง่ายๆเลย
คนที่สองคุณแก้วได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกมส่งพัสดุให้ถึงปลายทางเกมนี้คุณแก้วจะต้องหย่อนเหรียญให้ลงแก้วน้ำจำนวนสองเหรียญฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่ความยากคือต้องหย่อนเหรียญลงไปในโถที่มีน้ำอยู่ด้วยพอเหรียญถูกหย่อนลงน้ำก็จะเกิดการหักเหไม่ตรงตามเส้นทางที่ต้องการก็ต้องอาศัยความแม่นยำและการกะระยะทางให้ตรงเป๊ะจริงๆเพื่อให้เหรียญตกลงไปในแก้วให้ได้ก็ขอให้โชคเข้าข้างกันแล้วกันนะครับคุณแก้ว
เอางี้ครับผมพี่แก้วขอสองเหรียญเท่านั้นนะพี่นะถ้าพี่ทำได้ค่อยทำภารกิจหลักต่อครับพี่
โอเคพี่แก้วลุย
ยากนะ ไม่มันต้องมันต้องกระทบชิงอะไรแกเออต้องหยอดกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
นี่ไง
ชิงแป้น
ใช่แบบนี้ชิงแป้นเหมือนชุดมา ที่ผมไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้วรู้ไงเมื่อกี้ผมจะแกล้งทำไม่ลงไงพี่
เมื่อกี้แบบเออชิงชิงแป้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โคตรเก่งอะครับผม
โอ้
มาเดี๋ยวให้พี่แก้วทำภารกิจหลักต่อครับป่ะ
ยอดเลย
มาเรามาต่อที่พี่เคนกันเรามาเช็คสอง
มาเลยครับผมมา
อันไหนถูกเรานำจ่ายได้เลยนะ
ได้เลย
เริ่มเช็คเลยสอง
ภาคไหนก่อนดี
เอาภาคอะไรก็ได้อะให้สองเลือก
อ่ะภาคกลางอันนี้
ภาคกลางภาคกลางภาคกลาง
มีใครบ้างมานายประวิตรวงกลมอำเภอเซกา
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ไม่เอาวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนนายวิทยาเขตแดน
อันนี้ถูก
อันนี้ถูกเอามาเตรียมนางสาวเสียงสวรรค์เพลงนิพพานอำเภอบ้านนาจังหวัดนครอันนี้ทำไมนครแล้ว วางภาคกลางพี่แคน
เดาว่าน่าจะเป็นนครปฐมเปล่าพี่
อ๋อนครปฐม
นครนายก
นครนายก
บ้านนาแล้วนครนายกเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เออบ้านนานครนายก
เลยไปไกล
ถูกถูกถูกอันนี้นำจ่ายได้
แต่ก็อยู่ภาคกลางอ่าโอเค
เอาวางไว้ภาคกลางอ่ะ
อ่าโอเคมาต่อไปภาคใต้ภาคใต้ภาคใต้มาอำเภอกระบุรีจังหวัดจุดๆไม่ได้ใส่มาถูกไหม
ภาคใต้อ่ะภาคใต้มา ถูกถูก
อ้าวถูกโอ้โหไม่น่าเชื่อ
กาบุรีจังหวัดระนองฮะเป็นเฉลย
ต่อไปภาคเหนือลูกพี่
มาภาคเหนือภาคเหนือ
ภาคเหนือนายบรรจงคนเดิมอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา
อ่าถูก
พะเยา
อ่าโอเค
ต้องนะ
ชัวร์
อันนี้
นี่นะฮะนางแจ๋วจริงนะร้านป้าแจ๋วตามสั่งถนน
แจ๋วจริงไหม
คนเดินเชียงคาน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
เชียงคานอย่าลืมดิเหนือมันติดกับอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ อ้าว
เอาเรามาเรามาเช็คกันนี้มากภาคอีสาน
มา ภาคอีสาน
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ปราสาทหินพนมรุ้ง
ชัวร์
ภาคตอนออกสอง
ภาคตะวันออกนะคนแรกนางสาวกมลจีดาภาอำเภอลับแลอยู่ภาคตะวันออกทำไมคิดว่าอยู่ภาคตะวันออกพี่แคน
จากรหัสไปรษณีย์พี่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เอาวางไว้
แต่ไม่น่าใช่
เอา
อันนี้ไม่ใช่
มั่นใจเลยทีเดียว
มั่นใจด้วย
นายไพเราะสะเดาะหู
มั่นใจจัด
อันนี้ภาคเลยนะ
นะฮะเพชรบูรณ์
ตะวันออก
อรัญญประเทศ อ่าอันนี้ใช่
นายนะอ่าโอเคได้ต่อไปภาคตะวันตก
อ่า ภาค อำเภอเมืองไม่ใช่
อ้าว
เอาแล้วครับ
อ้าว
จัดกันเลยครับผม
ตอนนี้
เสกาพี่ประวิตรประวิตรประวิตร
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วถ้าเชียงเชียงคานไม่ใช่ภาคเหนือก็ไปอยู่อีสานเลยทั้งนั้นอะ
เอาไปอีสานเลยเหรอ
เชียงคานเชียงคานใช่ไหม อ่าอีสานเรานำส่งได้เลย
เอ้ยถูกต้องเลยอ่ะ
อันนี้นำส่งได้เลย
เฮ้ย
พิเชษ
แม่สอดจังหวัดตากอ่าใช่
อ่า
ตาก
ถูกต้อง
ถูกต้องอ่า
หนักเลยเซกา แววแววได้ยินได้ยินแววแวว
นี่นี่เอ้ย
อ่านำ
ได้ยินแววแวว
เออ
ส่งนำส่งเซกาจังหวัดบึงกาฬครับผม
โอเค เออบึงกาฬ
เหลือนี่แล้วเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์จังหวัดอะไรครับเพชรภาคอะไรครับ
ตะวันออก
ภาคเพชรบูรณ์พี่
ตกตก
ตก
ตกรอบแล้วมึงอะตกรอบ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
อันสุดท้ายใครตอบได้ผมให้ผมยอมเลยใครใครใครตอบได้
อ่าอ่ะนี่อะไร
เพชรบูรณ์อยู่ภาคอะไรพี่
เพชรเพชรบูรณ์ภาคอะไร
เออภาคอะไรอะไรอีสาน
พี่พี่เรื่องอะไรพี่อะไร อีสานพี่
อยู่ภาคกลางตอนบนครับ
โอ้โห
เออนี่ภาคกลางตอนบน
ถูกถูก
อ่า
อ่าถูกต้อง
ถูก
ทำภารกิจหลังต่อครับ
และคนสุดท้ายของเราคุณเชษฐ์ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกมระวังแตกตามชื่อเกมเลยนะครับสำหรับเกมระวังแตกเนี่ยคุณเชษฐ์จะต้องเป่าฟองสบู่ให้เข้าห่วงวงกลมที่ปลายทางให้ได้จำนวนสองลูกโดยที่คุณเชษฐ์จะต้องคอยเป่าเลี้ยงฟองสบู่อันบอบบางแบบระมัดระวังห้ามให้แตกเด็ดขาดเพราะถ้าแตกจะต้องกลับมาเริ่มเป่าที่จุดเริ่มต้นยังไงก็ค่อยๆเป่าไปนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้กลับมาทำภารกิจหลักสักที
เออยังไม่ถึง
ลูกไหนก็ได้เรียกเอา
เออ
เอาลูก
พี่เชษเธอเลี้ยงได้นะเออเลี้ยงได้เฮ้ยเลี้ยงได้เฮ้ยเฮ้ยให้แตกให้แตก
กี่ลูกกี่ลูก
อ้าว
หนึ่งลูกครับ
ไปไปไปเลี้ยงอย่าระวังแตกระวังแตกไปเลี้ยงไปไปไประวังระวังเฮ้ยเราบ้านมันจะถึงแล้วเบาๆเอาไปเลยไงนี่โอ้โหเอ้ย อีกลูกหนึ่งแล้วอีกลูกหนึ่งสำเร็จแล้วครับ
เอาเอาแค่อีกลูกเดียว โอ้โห เออมาแล้วนะพี่ เห็นไหมหลายใจเออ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 โอ้ทีเดียวสี่ลูกเลยนะ ทำภารกิจหลักต่อเลยครับ
ไปเลยฮะ
หกเองกี่ชามแล้วอ่ะ
พี่แก้วนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้หิวนะ น่าจะโหยเลยนะ น่าจะแบบขาดมานาน
พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย
ผมจะเร่งเครื่องห้านาทีสุดท้าย
ดูยังไงก็คิวอยู่แล้วพี่
อ่ะครับผ่านไปครึ่งทางเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ถึงเวลาหาตัวช่วยนิดนึง
แน่นอนผมจัดให้เลย
ครับผม
เป็นสิ่งที่ต้องมีติดในตู้เย็นของคุณผู้ชมนะฮะนี่คือบีทาเก้นชาหมักคอมบูชานะครับชาหมักที่มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตครับและที่สำคัญครับผลิตจากผู้ผลิตอย่างบีทาเก้นบีทาเก้นชาหมักคอมบูชารสชาติเปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆดื่มแล้วอร่อยชื่นใจจริงๆครับหาซื้อได้ง่ายทั่วประเทศไม่ดื่มไม่ได้แล้วครับ
เรื่องแผนน่ากลัวสุดเพราะเขามาไกลสุดเขามาจากหนองจอกมาจากชายแดนปริมณฑลกรุงเทพเขาต้องเดินทางไกลแล้วเขาหิวหิวมาก
รำคาญมากินเนี่ยไม่เห็นไง
เดี๋ยวก็ผ่อนแล้วพี่อีกชามสองชามก็วางแล้ว
ยอมเลยยอมเลย แบ่งคนละครึ่งเอาป่ะคนรางวัลคนละครึ่ง เงาไปห้าร้อยกว่าสองพันห้า
เดี๋ยวคนละครึ่งตรงไหนนะ
หยวนหยวนไงหยวนหยวน
โอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าตอนนี้นะฮะผ่านไปเกินครึ่งทางแล้วใกล้จะจบการแข่งขันแล้วลูกพี่
อยากจะอัปเดตมากว่าอาการของแต่ละคนเขาเป็นยังไง
ได้เลย
ไปที่พี่เชษเลย
มา
ไปฮะ
มาฮะพี่เชษครับเหงื่อแตกเลยทีเดียว
ก็ไม่มีอะไรมากครับอ่ะคนที่สองครับ
ยังไม่ได้ถามเลย
แบบอะไรเป็นไงครับพี่เชษตอนนี้รู้สึก
ผมคิดว่า ยิ่งกินมันยิ่งเยอะขึ้น
เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดา
มันเพิ่มจากในถ้วยขึ้นมาแบบอัตโนมัติเพิ่มมาแบบงงๆเหมือนเหมือนมันลายตาแล้วตอนนี้
มันไม่ได้ลายหรอกครับเป็นเพราะท้องเราอิ่ม
ครับผม
ไงก็สู้ๆนะพี่นะ
ครับผม
ไปเราไปคนต่อไปดีกว่า
ได้เลยมามา
พี่แก้วแก้วครับผม
พี่แก้วเป็นไงรู้สึกไงบ้างตอนนี้ขอถามปริมาณในท้องของเราหน่อย
ใกล้แล้วพี่
ใกล้แล้วใช่ไหมใกล้ถึงชัยชนะแล้ว
ใกล้อ้วกครับ
ขอบคุณมากครับสองพี่แก้วบอกที่ส่งให้ แต่ไงก็สู้นะพี่นะ
เฮ้ยได้อยู่
เต็มที่นะพี่นะไปเราไปพี่พี่เคนกัน
มาครับมาเฮ้ยก็ตัวเต็งอยู่นะคนนี้พี่
ผมว่าไม่นอกจากตัวเต็งไม่ว่าตัวตึงด้วยตอนนี้
ตึงไปหมดแล้วพี่
ตึงไปหมดแล้วอ้าวพี่แคนถามนิดนึงครับตอนนี้เป็นไงบ้างพี่อาการรู้สึกยังไงบ้าง
ยังแค่ครึ่งแค่ครึ่ง
โอ้คือครึ่งท้อง
ครึ่งตัวเนี่ยพี่ บอกนู่นๆไม่ไหวแล้วนะกินน้ำมากินน้ำมาสภาพนี้
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
รู้เรื่อง
เอ้ยก็ดีนะอย่างนั้นแต่แต่คิดว่าเราจะตามเขาได้ใช่ไหม
ตามอยู่พี่ตามอยู่กำลังตามอยู่
แต่แต่คิดว่าไหวนะทันแน่นอนนะเหลือเวลาอยู่ยังมีโจทย์ภารกิจอีก
ไหวไหว เวลาเหลือๆเวลาเหลือๆ
ยังมีอีก
ตอนนี้เราอัปเดตสถานการณ์นะครับผมก่อนจบการแข่งขันโอ้โหแล้วว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ลุ้นกันตามไปนะพี่พีทนะ
แต่เดี๋ยวจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์ไง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์ซึ่งผู้แข่งขันทั้งสามคนเนี่ยต้องเตรียมรับโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบสุดท้ายครับ
การแข่งขันก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับสำหรับศึกดวลกระเพาะปลาของเราในวันนี้แต่ละคนนี้ก็ยังดูชิลๆสบายๆกันอยู่เลยสำหรับสามหนุ่มพนักงานขนส่งพัสดุของเราแต่ละคนนี่ก็กินดุไม่เกรงใจความร้อนในถ้วยจริงๆแต่ว่าโจทย์เซอร์ไพรส์รอบสองของเราก็มารออยู่แล้วด้วยและโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบนี้เราจะให้หนุ่มๆพนักงานส่งพัสดุของเราเล่นพร้อมกันทั้งสามคนโดยเกมนี้มีชื่อว่าพัสดุถึงที่หมาย และกติกาก็คือทั้งสามคนจะต้องโยนกล่องให้ลงหลุมที่ทีมงานเตรียมไว้ให้จำนวนสองกล่องใครลงครบก่อนถือว่าผ่านแล้วกลับไปทำภารกิจหลักต่อได้แต่ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับถ้าหากกล่องของคู่แข่งอยู่ปากหลุมแล้วเกิดโยนชนของเพื่อนลงไปเนี่ยเพื่อนก็จะได้คะแนนกันไปนะครับเกมนี้ก็ต้องเล็งให้แม่นๆกันนะครับทุกคนสู้ๆครับ
พี่แก้วครับผม
เฮ้ยเอาเรื่องโยนลงได้โยนโดนต่อเลยฮะโยนต่อเลยฮะ
โยนต่อครับ
อ้าวไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลือหนึ่งนะอ่ะเชษพี่เชษพี่เชษเชิญนะ
มามา
อ่า
อ้าวเลยแกะให้ดี
เฮ้ย
อ้าว
มาไป
เฮ้ย
มาคนต่อไป
เข้าคนละอันผมไม่เข้าสักอันเลยอะ
แคนพี่แคน ไม่โยนต่อ อุ้ย
อี
อะไร
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหล่วง
โอ้โห ไม่เข้าสักอัน
พี่แก้วเชิญพี่เหลืออันเดียวนะพี่โอ้โหเฮ้ย
แน่แน่เย่เย่ยังโยนช่อดอกไม้
มี
เฮ้ย
โอ้
สุดยอดไป
ทำภารกิจหลักเลยพี่
เฮ้ย
เก่งนะ
เพราะเขาปกติเขาก็โยนของลูกค้าอย่างนี้อยู่แล้วไง
อ๋อ ไม่งั้นก็ไม่ได้กินสักทีเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหเกือบเกือบต่อไป มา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 
พี่แคนยังไม่ได้สักกล่องเลยนะ
ยังไม่ได้นะพี่เชนได้นะ
เดี๋ยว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 
โอเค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 
เฮ้ย
อ้าว
ต่อต่อต่ออาจจะแซงอาจจะแซง
ต่อ อาจจะใส่ถ้าลงนี่คือชนะเลยไปเล่น
ปิดตาเล็งปิดตาเล็ง
ภารกิจอันนี้นี่ต่อด้วย
ตาเดียวแม่นกว่า โอ้
อ้าวไม่ได้
ย
อ้าวคนต่อไปไม่น่าขิงไม่น่าขิงเลยนะครับ
มาเช่นมา ได้เลยครับ
โอ้เหยียบตีนผมพี่
ต่อยกันเลยฮะต่อยกันเลย
เหยียบตีนกันแล้วครับ
อ้า
เอามา
วมา
อันนี้วัดกันแล้วหนึ่งหนึ่งนะเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
ไปแถวนี้มา
เฮ้ย
เออเอา
เอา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 ค้างนะ
เอา เอา พี่เชษถ้าพี่ตีตรงนี้ลงมาเขาได้คะแนนนะ
มีซีนมีซีน
เล็งให้ดีนะ
แต่เป็นผมผมจะกระทบปั้งที่ออกไปนู่น
เออไม่ต้อง
พูดง่ายอยู่แล้วผมอะเฮ้ย
เอา
โอ้โห
เอาเอาไป
ยังไงยังถึงจะเข้าเนี่ย
อยากให้โดนอันนี้ถ้าโดนนี้เนี่ยชนะเลยนะ
บังแล้วแบบ เออ
อ่ะ
เออเนี่ย
เหมือนจัด
กล่องเขาหมด
ทำภารกิจหลักต่อครับพี่เชษ
ไปไปกินต่อไปฮะ
กินต่อครับเชิญกินต่อ
แกนะ
ผมมาเล่นเกมไง
โอ้ยเดี๋ยว
กินอิ่มแล้ว
แฟนๆหันดูแฟนๆแฟนๆเชียร์เต็มเลยนะ
เขาเขาเขากำลังมองอะไรป่ะนี่ใช่ไหมที่โยนของกู
แหม่ต้องบอกเลยครับว่าคุณแก้วเนี่ยแกมากับดวงจริง ๆ เลยครับวันนี้ เพราะว่าแกสามารถทำภารกิจโจทย์เซอร์ไพรส์ของเราทั้งสองรอบไปได้อย่างรวดเร็ว ต่างจากคุณแคนและคุณเชษฐ์ที่ต้องมาสะดุดเสียเวลากับเกมในรอบที่สองนี้อยู่นานเอาเรื่อง ก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงไม่ใช่เล่น ๆ เลยครับสำหรับทั้งสองคน ไม่รู้ว่าจะเร่งเครื่องตามคุณแก้วในช่วงท้ายนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้ามารู้กัน
มั่นใจไหมพี่แก้วว่าจะชนะ
มั่นใจครับ
พี่แคนคิดว่าจะได้กี่ชาม
สิบชามขึ้นครับผม
รู้สึกว่าจานนี้มันจะชนเพดานกล่องนะตอนนี้
โอ้โห